ที่มาในครั้งนี้เวียงจันทน์ในครั้งนี้ไม่บังเอิญ
คนที่มาเวียงจันทน์เนี่ยต้องมาร่วมสร้างบุญที่นี่
รู้สึกว่าผมคงได้มีโอกาสมาทำบุญ
ก็เชื่อในบารมีของครูบาอาจารย์ก็ขอให้บังเกิดสำเร็จโดยปาฏิหาริย์เร็วพลัน
ຕອນນີ້ເນາະໄດ້ພາທາງອ້າຍໂປຣດິວເຊີຍຸງເນາະເຈົ້າ ແລະກະທາງອາຈານປາເນາະ ເພິ່ນໄດ້ມາລອງກິນເຝີເບິ່ງອາຫານລາວທີ່ຂຶ້ນຊື່ເນາະ ອີກຮ້ານໜຶ່ງກໍຄືຮ້ານເຝີແຊບ ແລ້ວກະມື້ນີ້ໄດ້ພາເພິ່ນໄປກາບຫຼວງປູ່ຄຳຕາ ທິຕະທຳໂມ ຢູ່ວັດດົງເຜິ້ງມາ ດຽວຈະລອງຖາມໃນນາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນໄດ້ມາວັດຄັ້ງທຳອິດວ່າຮູ້ສຶກແນວໃດ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมมาเวียงจันทน์แล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ที่แบบว่าเอาตรงนะไม่มีการเตรียมแล้วก็ผมรู้สึกเลยว่าที่มาในครั้งนี้เวียงจันทน์ในครั้งนี้ไม่บังเอิญได้มากราบหลวงปู่คำตา
ครับผม
นะครับซึ่งผมเพิ่งไม่ได้มารู้ว่าท่านมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่พระมหาศิลาด้วยนะครับในหลายๆเรื่องอยากให้คุณติดตามคลิปและคุณจะได้รู้เลยว่าท่านทั้งสองพระอริยะทั้งสองท่านนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องเรียกว่าเป็นบารมีสองแผ่นดิน
ครับ
นะครับอยากให้ได้ดูกัน2เรื่องราวที่มันคาดไม่คิดและอึ้งกันทั้งกองถ่าย
ครับ
นั่นก็คือ
เรื่อง
ชนวนศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ซึ่งหากันที่ภูเขาควาย
ครับ
ไม่เจอ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว
มาเจอที่นี่
มาเจอที่วัด
วัดป่าดงพึ่ง
เทวานิมิต
ครับผม
นะครับวัดของหลวงปู่คำตา
ครับ
ใกล้แค่ปลายตาแต่ไม่รู้และสุดท้ายเนี่ยคำที่หลวงปู่พระมหาศิลาดำริไว้ให้ไปหาก็มาเจอที่นี่แหละปลายทางปริศนาธรรมหลวงปู่ให้มาเจอพระที่เป็นเหมือนน้องของท่านที่ฝั่งลาวนะครับ
ก็ไปที่วัดดงพึ่งวัดป่าดงพึ่งมาก็อย่างแรกเลยคือรู้สึกถึงสถานที่เนาะที่มีความสัปปายะแล้วก็ภพภูมิของเทพค่อนข้างเยอะเลยอาจจะด้วยความที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของหลวงปู่ด้วยทำให้เทพเทวาสถิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็มีภูมิของนาคเนาะมีภูมิของพรหมเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อนข้างชอบเลยนะถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ถ้ามีโอกาสอยากจะมานั่งสมาธิในยามค่ำคืนเพราะว่าเท่าที่ไปคุยกับหลวงปู่มาวันนี้ก็สัมผัสถึงอะไรหลายๆอย่างที่พิเศษกับสถานที่นี้รวมทั้งมีความเชื่อมโยงไปถึงหลวงปู่พระมหาศิลาด้วยนะครับก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนมาบ้านญาติผู้ใหญ่เหมือนมาอารมณ์แบบเหมือนมาอีกที่หนึ่งที่อบอุ่นนะครับก็รู้สึกประทับใจมากนะครับพี่น้องฝั่งไทยนะครับถ้ามีโอกาสข้ามมาเวียงจันทน์นะครับก็อยากให้มาร่วมบุญกันกับหลวงปู่คำตาซึ่งจะมีดำริในการสร้างพระเจ้าใหญ่ศรีสมสุขคือสร้างเป็นตัวแทนขององค์พระศรีอริยเมตไตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากสายของศิษย์หลวงปู่ศิลาเนี่ยจะดำรงไว้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วก็ในฝ่ายของพระศรีอริยเมตไตรด้วยแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเวียงจันทน์เนี่ยต้องมาร่วมสร้างบุญที่นี่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้มากราบหลวงปู่คำตาแล้วเนี่ยก็ได้เข้าใจว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงธรรมในเชิงทิพย์กับทางหลวงปู่พระมหาศิลาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น2บารมีนะครับเมืองพี่เมืองน้องนะครับที่ควรจะเกื้อหนุนกันในทางพุทธศาสนานะครับก็อยากเรียนเชิญใครมีโอกาสมาเวียงจันทน์มาทำบุญกับหลวงปู่คำตานะครับก็การที่เราได้มาร่วมสนับสนุน หรืออุปถัมภ์อุปถากพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วท่านยิ่งมีดำริที่ดีงามในการต่อยอดพระศาสนาแล้วเนี่ยควรจะมาสนับสนุนแล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเทวดาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอพรสำเร็จสัมฤทธิ์ผลแน่นอนนะครับ
เอาตรงๆผมอึ้งไปเลยแล้วผมรู้สึกว่าผมคงได้มีโอกาสมาทำบุญถวายงานหลวงปู่คำตาในอนาคตอีก
ได้รับใช้แน่นอน
เนาะ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคณะของน้องบอยบอกเลยตอนแรกเราเห็นบอยเราจะคิดว่าบอยเป็นผู้สร้างพระเป็นบอยเป็นคนธรรมดาแต่พอได้มาเจอเขา
บอย
ผมเรียกเลยผมเนี่ยผมอยู่ในวงการเนาะผมอยู่ในวงการพระ
เมืองไทยก็คือบอย
ผมก็ เมืองไทยเนี่ยก็จะมีพี่ของผมอ่ะมีพี่บอยท่าพระจันทร์
ใช่อะไร
แต่ผมดีใจนะผมมาฝั่งสปป.ลาว ผมมีน้องชายชื่อบอยท่าเวียงจันทร์
ตั้งชื่อให้เลย
โอเค เป็นสองผมเรียกว่าสองคนสำคัญแล้วกันนะครับประจำทั้งสองประเทศเนาะก็ขออวยพรน้องชายนะครับเราได้รู้จักกันขอให้เราเนี่ยช่วยพุทธศาสนาช่วยหลวงปู่คำตานะครับให้สร้างพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ช่วยหลวงปู่ในการสร้างวัดเพื่อบำรุงรักษาพุทธศาสนานะครับให้สำเร็จเนาะแล้วก็มีคนมาช่วยเนาะเป็นช่วยเป็นสะพานบุญอีกมากมายเนาะโอเคอ่ะพี่ป๋าอวยพรน้อง
จ้ะ ครับก็การสิ่งใดที่คิดอันเป็นมงคลประเสริฐนะครับแล้วก็ขอให้บังเกิดสำเร็จโดยปาฏิหาริย์เร็วพลันพี่ก็เชื่อในบารมีของครูบาอาจารย์ทั้งฝั่งเราหลวงปู่พระมหาศิลา
ใช่
และก็ฝั่งน้องบอย
ใช่
ครับหลวงปู่คำตา
ครับ
หลังจากที่ได้มาสัมผัสแล้วเนี่ยเชื่อว่าสองบารมีนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน
อืม
และก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าจะได้สร้างสิ่งสำคัญไว้เป็นถาวรวัตถุของพระพุทธศาสนาสืบไปเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยลาว
อืม
และสองฝั่งโขงที่สืบสานพระพุทธศาสนาและก็หวังว่าบอยท่าเวียงจันทร์และโปรดิวเซอร์ยุงและก็ผมด้วยเรา
อืม และหวัง จะได้ร่วมบุญ
จะได้ร่วมบุญกันในโอกาส
ในโอกาสต่อไปเนาะ
ต่อไปนะครับผม
โอเค
ขอบคุณครับสำเร็จทุกประการนะ
ทำอะไรก็เจริญเจริญเจริญนะบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาบารมีหลวงปู่คำตานะครับปกปักรักษาน้องเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ໃນນາມນ້ອງເອງເນາະ บอย Desavath ກໍຕ້ອງຂອບໃຈທາງອ້າຍໂປຣດິວເຊີ້ຍຸງ ແລ້ວກໍ ອາຈານປາເນາະ ທີ່ມາຢ້ຽມຢາມປະເທດລາວ ແລ້ວກໍມາຮ່ວມເຜີຍແຜ່ບາລະມີ ມາຮ່ວມສ້າງພຸດທະສາສະໜາໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນປະເທດລາວ ແລ້ວກໍຕ່າງມາທ່ຽວ ຕ່າງມາສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວທີ່ລາວນຳເນາະ ກໍຕ້ອງຂອບໃຈພີ່ໆອ້າຍໆທັງສອງຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍໃຫ້ອ້າຍໆທັງສອງເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ນ້ອງນຸ່ງຕະຫຼອດໄປ ແລ້ວກໍຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງລ່ຳລວຍ ເປັນມະຫາເສດຖີໝື່ນໆລ້ານຕະຫຼອດໄປເດີ້
ครับ
โอ้โห
ສາທຸເດີ້ ສາທຸ
ขอบคุณครับสาธุครับ
ສາທຸ ເດີ.